Apple AirPods Max หูฟังขนาด Full Size ตัวแรกของทาง Apple ที่ถูกทำออกมาแข่งขันในตลาดหูฟังระดับบน จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะครับ ก็คือสีเทาเข้ม สีขาว สีเขียว สีน้ำเงิน และสีชมพูครับ โดยที่ตัวหูฟังกับเคสเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกันนะครับ เหมือนกับสีที่เราเลือกเลยครับ ภายในกล่องนะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็จะมีตัวเคส ตัวหูฟัง แล้วก็ตัวสาย Lightning to USB-C ครับสำหรับใช้ในการชาร์จแบตจำนวน 1 เส้นครับผม ซึ่งตัวที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้จะเป็นสีเทา Space Gray ครับ ก่อนจะไปเข้าสู่ช่วงรีวิว เรามาดูเรื่องของราคากันก่อนเลยครับ ราคาจะอยู่ที่ 19,900 บาท ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นราคาที่สูงมากเลยทีเดียวครับสำหรับการสั่งซื้อผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของทาง Apple นะครับ ก็จะมีความพิเศษกว่าการที่เราไปซื้อจากที่อื่นๆ อยู่เรื่องหนึ่งก็คือ เราสามารถที่จะเลือกที่จะสลักข้อความลงไปนะครับ หรือว่าเป็นอีโมจิลงไปบนตัวหูฟังเราได้ด้วยครับ ด้วยราคาระดับนี้นะครับ ต้องบอกว่าในตลาดเนี่ยมันยังมีหูฟังระดับบนๆที่มีชื่อเสียง และก็เป็นเจ้าตลาดมาอย่างยาวนานเนี่ยอีกหลายแบรนด์เลยครับ ให้เราได้เลือกซื้อ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ Apple กล้าตั้งราคาสูงขนาดนี้ แล้วกล้าลงมาแข่งขันกับหูฟังแบรนด์ต่างๆ พวกนั้น เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องแรกนะครับเรามาดูกันที่เรื่องของ Material and Design กันครับ มาเริ่มกันที่ตัวเคสก่อนเลยนะครับ จะเห็นว่าดีไซน์ของเคสนั้นเนี่ยจะแตกต่างแล้วก็ฉีกออกจากเคสหูฟังค่ายอื่นอย่างสิ้นเชิงเลย ภายในเคสนะครับมันก็จะมีแม่เหล็กฝังเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อให้เวลาที่เราเก็บหูฟังเข้าไปเนี่ยตัวหูฟังจะถูกตัดการทำงานไปเป็นโหมด low power นะครับเพื่อช่วยประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ครับผมเวลาที่เราเก็บหูฟังเข้าไปนะครับจะทำให้ดูคล้ายกับกระเป๋าถือของผู้หญิง โดยที่ตัวก้านหิ้วเนี่ยมันจะเป็นบริเวณ headband ของตัวหูฟังเรานั่นเองนะครับวัสดุตัวเคสเนี่ยมันจะเป็นซิลิโคนนะครับที่ให้สัมผัสที่ค่อนข้างนุ่มมือเลยทีเดียวนะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมชอบผิวสัมผัสแบบนี้มากๆนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่ก็คือมันจะเลอะง่ายมากๆเช่นเดียวกันครับการดีไซน์เคสในลักษณะนี้เนี่ยนะครับมันช่วยป้องกันรอยของตัวหูฟังเนี่ยได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะว่าตรงบริเวณก้านของหูฟังเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมาปกป้องมันเลยนะครับถึงแม้ว่าทาง Apple เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นวัสดุที่แข็งแรงมาก แต่ว่าในเรื่องของรอยขีดข่วนนะครับยังไงก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่จะเป็นรอยได้อยู่ดีครับแล้วก็อีกเหตุผลของการดีไซน์เคสในรูปทรงลักษณะนี้นะครับเท่าที่ผมลองไปหาข้อมูลมาทาง Apple เนี่ยเขาบอกว่าเพื่อให้มีพื้นที่ว่างสูงสุดเวลาใส่เข้าไปในกระเป๋านะครับแล้วก็เพื่อให้ง่ายต่อการหยิบจับขึ้นมาใช้งาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันจริงก็คือไอช่องว่างเล็กน้อยเนี่ยตรงบริเวณตรงหูเนี่ยนะครับมันช่วยให้เรายัดของเล็กๆบางอย่างเนี่ยใส่เข้าไปเพิ่มได้นะครับแล้วก็การหยิบจับของมันก็ถนัดมือมากขึ้นด้วยนะครับเราสามารถที่จะหยิบออกจากกระเป๋าแล้วก็ดึงออกจากเคสมาใช้งานได้อย่างรวดเร็วเลย แต่มันก็ยังมีจุดอ่อนตรงนี้ ก็คือเวลาที่เราดึงหูฟังออกมาแบบเร็วๆในลักษณะนี้ จะเห็นว่าตัวหูฟังนะครับมันชนกันเอง หรือแม้กระทั่งตอนที่เราเก็บเข้าไปในเคสเนี่ยตอนที่เราบิดหูฟังเข้าหากัน มันก็มักจะชนกันเองอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเรารีบจัดๆเราไม่ทันระวังเนี่ยมันก็อาจจะเป็นรอยได้ง่ายๆเลยครับมาดูที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับ วัสดุโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆถึงมากที่สุดเลยครับ เต็มร้อยผมให้ร้อยไม่มีหัก คือเท่าที่ผมเคยสัมผัสหูฟังมานะครับ AirPods Max คือหูฟังที่มีวัสดุที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยครับ ตรงบริเวณตัว headband นะครับจะเป็นเส้นใยผ้าถักแบบพิเศษ ช่วยลดแรงกดของตัวหูฟังกับศีรษะของเรา ส่วนก้านของหูฟังเนี่ยจะเป็น stainless steel ที่หุ้มด้วยยางแบบนุ่มนะครับ จับแล้วก็ให้ความรู้สึกที่แข็งแรงดีมากครับ แล้วก็ตรงก้านสำหรับปรับระดับนะครับจะเป็นสแตนเลสเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีความหนืดเป็นพิเศษทำให้เราสามารถปรับระดับได้อย่างละเอียดเลยครับ แต่ว่าส่วนตัวผมนะครับก็ค่อนข้างชอบแบบเป็น step lock แบบหูฟังทั่วไปมากกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันล็อกระดับขั้นได้แม่นยำกว่า ถัดมาที่บริเวณตัว ear cup เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมพ่นสีแบบด้านเรียบไปทั้งหมด ไม่มีโลโก้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้อารมณ์แบบ futuristic หน่อยๆ ตัวฟองน้ำก็จะเป็นเส้นใยพิเศษนะครับคล้ายๆผ้า ซึ่งต้องบอกว่ามันให้ความนุ่มนะครับแล้วก็สบายมากๆเวลาสวมใส่ได้เป็นอย่างดีเลยครับ แล้วก็ตัวฟองน้ำเนี่ยก็สามารถถอดเปลี่ยนเองได้ง่ายๆ เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กดูดติดเอาไว้แบบนี้ครับ ซึ่งทาง Apple ก็ได้ขายตัวฟองน้ำแยกต่างหากอยู่ที่คู่ละ 2,290 บาทครับ ที่ด้านล่างจะมีช่องชาร์จแบบ Lightning มาให้ แล้วก็มีไฟบอกสถานะต่างๆครับ ที่ด้านบนนะครับจะมีปุ่ม 2 ปุ่มด้วยกันก็คือปุ่ม Digital Crown กับปุ่ม Noise Cancelling นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมในหัวข้อของการควบคุมอีกทีหนึ่งครับบริเวณรอบๆหูฟังนะครับจะมีไมโครโฟนทั้งหมด 6 ตัว และด้านในหูฟังเนี่ยจะมีอีก 3 ตัวครับ น้ำหนักของตัวหูฟังจะค่อนข้างหนัก เพราะว่าวัสดุเนี่ยเขาเป็นอลูมิเนียมแล้วก็สแตนเลสนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ 385 กรัม ถ้ารวมเคสเข้าไปด้วยเนี่ยก็จะเป็น 520 กรัมครับ สุดท้ายนะครับตัวหูฟังเนี่ยมันไม่ได้มีคุณสมบัติในการป้องกันเหงื่อหรือน้ำมาให้นะครับ ก็ต้องระวังตรงนี้เวลาเอาไปใช้งานด้วยครับ ในเรื่องของการควบคุม เริ่มกันที่การเปิดปิดตัวหูฟังก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันไม่มีปุ่มเปิดปิด มันเปิดตลอดเวลา มันไม่สามารถปิดได้นะครับ มันจะมีแค่ low power mode เท่านั้น ซึ่งโหมดนี้เนี่ยมันจะทำงานใน 2 กรณีก็คือ 1 ตอนเราเก็บใส่เคส กับ 2 ก็คือตอนที่เราไม่มีการใช้งานตัวหูฟังสักระยะหนึ่ง มันจะตัดเข้าไป low power mode เองโดยอัตโนมัติ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะกังวลเรื่องแบตหมดเร็วนะครับ แต่จากที่ผมลองใช้งานจริงๆมาต้องบอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลยครับ และผมก็เชื่อว่าอีกหน่อยนะครับหูฟังแบรนด์อื่นๆ ก็จะเริ่มทยอยเอาปุ่มเปิดปิดออกกันทั้งหมดอย่างแน่นอนครับ ส่วนการควบคุมต่างๆ จะเป็นแบบปุ่มกดทั้งหมด ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มสลับโหมดระหว่างโหมด noise cancelling กับ transparency หรือสามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้เป็นการสลับระหว่างโหมด transparency noise cancelling หรือว่าจะปิดทั้ง 2 โหมด ถ้ากดค้างไว้จนไฟกระพริบเป็นสีขาว มันจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งนะครับจะเป็น Digital Crown ที่สามารถควบคุมการทำงานต่างๆ ได้ดังนี้ หมุนเพื่อเพิ่มหรือลดเสียง กด 1 ครั้งเพื่อรับสาย หรือถ้าในขณะเล่นเพลงกด 1 ครั้งเพื่อเล่นหรือว่าหยุดเพลง กด 2 ครั้งเพื่อปฏิเสธสาย หรือในขณะเล่นเพลงจะเป็นการข้ามไปเพลงถัดไป กด 3 ครั้งจะเป็นการย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้า กดค้างไว้เป็นการเรียก Siri หรือสามารถพูดหวัดดี Siri เพื่อเรียก Siri ได้เลยนะครับ ถ้าเราเปิดใช้งานการเรียกด้วยเสียงไว้ ในขณะที่เราฟังเพลงเนี่ย ถ้าเราถอดหูฟังออกเพลงก็จะหยุดเล่นโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เมื่อเราใส่หูฟังกลับไปอีกครั้ง ภายใน 15 วินาทีหลังจากที่ถอดออก เพลงมันจะกลับมาเล่นให้เองโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับ ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยมีขนาด driver ที่ 40 มิลลิเมตรซึ่งเสียงที่ได้จะเป็นตามสไตล์ของ Apple เลยครับ ก็คือจะเป็นหูฟังที่จูนโทนเสียงออกมาได้ balance เสียงจะอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้เน้นหนักไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถฟังได้กับสื่อทุกรูปแบบ เสียงแหลมเนี่ยมันจะเป็นแหลมแบบใสเคลียร์เลย กรุ้งกริ้งแผ่วๆ อารมณ์โปร่งโล่งฟังสบายนะครับ เบสจะไม่ได้หนักมาก เป็นเบสที่นุ่มๆเบาๆแบบผู้ดีหน่อยนะครับ ก็ถ้าเป็นคนชอบเบสหนักๆมาฟังเนี่ย ก็บอกเลยว่าไม่น่าจะถูกใจอย่างแน่นอน เสียงกลางจะชัดแล้วก็พุ่งชัดเจนนะครับ ไม่อุดอู้ เรื่องเวทีเสียงดีมากๆครับ ผมชอบมากตรงนี้ คือค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว แล้วก็สามารถแยกรายละเอียดชิ้นเครื่องดนตรีได้ดีมากๆครับ และสำหรับคนที่เล่นดนตรีนะครับ ถ้าต้องการแกะเพลง ผมแนะนำว่าลองเข้าไปเปิดไอตัวการช่วยปรับหูฟัง ซึ่งมันจะอยู่ในเมนูการช่วยการเข้าถึง AirPods AirPods Max แล้วก็การตั้งค่าการช่วยการเข้าถึงเสียง การช่วยปรับหูฟัง แล้วก็ลองปรับตั้งค่าตามที่ตัวเองชอบดูครับ ผมพบว่าถ้าเราปรับค่าต่างๆ ตรงนี้ได้เหมาะสมเนี่ย มันจะช่วยให้เราสามารถใช้แกะเพลงแกะลายกีตาร์ต่างๆ ได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับ โดยรวมแล้วถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ชอบฟังเพลงแนวใดแนวหนึ่งเป็นพิเศษ หรือว่าชอบโทนเสียงที่ไม่ได้มีเบสหนักมาก เน้นเสียงใสเคลียร์เนี่ยนะครับ ก็จะเหมาะมาก แต่ว่าถ้าคนที่ชอบเบสหนักๆ ตัวนี้จะยังไม่ตอบโจทย์ครับ ถัดมาในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับ ตัวนี้จะมีระบบ Active Noise Cancelling แล้วก็ Mode Transparency มาด้วย ซึ่งจะทำงานโดยใช้ไมโครโฟนทั้งหมด 8 ตัวในการช่วยคำนวณ ตัวระบบ Active Noise Cancelling เนี่ยมันทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับ จัดอยู่ในระดับ top ๆของหูฟังตัดเสียงรบกวนเลยครับ เงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเลย และที่สำคัญก็คือมันไม่รู้สึกเหมือนหูอื้อ หรือว่ารู้สึกอึดอัดแต่อย่างใดเลยครับ ส่วนในโหมด Transparency ก็ทำได้ดีมากๆเช่นเดียวกันครับ เวลาพูดเนี่ยมันยังได้ยินเสียงตัวเอง แล้วก็ให้อารมณ์ใกล้เคียงกับตอนที่เราถอดหูฟังเลยครับ ฟังเสียงคนอื่นพูดได้อย่างชัดเจน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องถอดหูฟังออกแต่อย่างใด ส่วนคุณภาพไมค์เนี่ย ถ้าเทียบกับหูฟัง Full Size ด้วยกัน ส่วนตัวผมคิดว่า AirPods Max เนี่ยเป็นหูฟังที่สามารถใช้คุยโทรศัพท์ได้อย่างชัดเจนดีเยี่ยมเลยครับ แต่ว่าถ้าเอาไปเทียบกับ AirPods ธรรมดานะครับ ผมก็ยังยกให้ AirPods ธรรมดาดีกว่า เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ทดสอบเสียงโทรศัพท์นะครับ ตอนนี้พูดอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็มีเสียงรถวิ่งผ่านเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็กำลังเดินไปพูดไปเสียงเป็นไงบ้างครับ 1 2 3 4ได้ยินชัดไหมครับ ทดสอบครับทดสอบเดี๋ยวลองวิ่งนะอันนี้วิ่งไปพูดไป คุณจะได้ยินเสียงเท้าไหม
ในเรื่องของการเชื่อมต่อและความเสถียรของการเชื่อมต่อนะครับสำหรับการเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อด้วยบลูทูธแบบ 5.0 แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะเชื่อมต่อผ่านช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรเนี่ยเราจะต้องไปซื้อสาย Lightning to 3.5 มิลลิเมตรจากทาง Apple เท่านั้นครับการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธสามารถทำได้ง่ายๆเพียงแค่นำหูฟังออกจากเคสแล้วก็วางไว้ใกล้ๆกับอุปกรณ์ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อ มันจะมีรูปหูฟังเด้งขึ้นมาให้เรากดเชื่อมต่อได้ทันทีเลยครับหรือว่าถ้าเกิดเคยเชื่อมต่อกับเครื่องใดเครื่องหนึ่งเอาไว้แล้วเนี่ยแล้วต้องการเอาไปเชื่อมต่อกับเครื่องอื่นๆนะครับก็แค่กดปุ่มนี้ค้างเอาไว้มันก็จะเชื่อมต่อได้เลยครับในส่วนของความเสถียรในการเชื่อมต่อเนี่ยต้องบอกว่ามันสัญญาณมันนิ่งมากๆแล้วก็ได้ไกลมากๆเลยครับคือโดยปกติแล้วหูฟังตัวอื่นๆถ้าเกิดผมวางโทรศัพท์ไว้ในบ้านแล้วปิดประตูเดินออกไปข้างนอกบ้านเนี่ยสัญญาณมันก็จะหลุดละแต่ว่าตัวนี้นะครับมันยังไม่หลุดมันต้องเดินออกไปไกลสักระยะหนึ่งเลยอ่ะมันถึงจะเริ่มหลุดนะครับแล้วก็ในเรื่องของ delay ต้องบอกว่ามันทำได้ดีมากๆเลยครับคือแทบจะไม่มี delay ใดๆทั้งสิ้นเลยไม่ว่าจะฟังเพลงดูหนังดู YouTube Netflix หรือว่าเอาไปเล่นเกมเนี่ยก็ไม่มีอาการหน่วงให้เห็นเลยครับ คือเรื่องของความร้อนที่ลดลงหลายเท่าตัวมากนะครับ มากจนที่สามารถนำพัดลมออกจากเครื่องไปได้
อาริสุหมายความว่าไง นายรู้หรือว่าต่อไปบ้านไหน
ตัวหูฟังสามารถ pairing ได้ 2 device โดยที่ไม่ต้องยกเลิกการเชื่อมต่อจาก device เดิมก่อน เช่นผมได้ทำการเชื่อมต่อเข้ากับ macbook และ iphone เอาไว้นะครับ ขณะที่ผมเล่นเพลงอยู่บน Mac อยู่ ถ้าเกิดว่าผมสลับไปเปิดเพลงบน iphone ตัวหูฟังก็จะสลับไปเล่นเสียงบน iphone ให้เองโดยอัตโนมัติเลยครับ สำหรับเรื่องความสบายในการสวมใส่ ต้องบอกว่าถึงแม้ตัวหูฟังเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักมากกว่าหูฟังแบรนด์อื่นๆที่เป็นแบบ full size เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอใส่ใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันกลับให้ความรู้สึกที่สบายมากๆเลยครับ ไม่รู้สึกหนักหัวแม้แต่นิดเดียว ส่วนเรื่องความร้อนบริเวณหูเนี่ย โดยส่วนตัวผมสามารถใส่ต่อเนื่องได้ประมาณ 3 ชั่วโมงถึงจะเริ่มรู้สึกร้อนขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถใส่ต่อไปได้อีกโดยที่ไม่ได้รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใดครับ ในเรื่องของแอปพลิเคชันและความสามารถอื่นๆนะครับ AirPods Max เนี่ยจะไม่ได้มีแอปสำหรับปรับแต่ง EQ มาให้ แต่ว่าเราสามารถเข้าไปปรับแต่งเสียงได้เล็กน้อยในการช่วยปรับหูฟังนะครับ อย่างที่ผมได้พูดไปในหัวข้อคุณภาพเสียงก่อนหน้านี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแอปฟังเพลงส่วนมากเนี่ยเขาก็จะมี EQ ให้เราสามารถเข้าไปปรับแต่งเพิ่มเติมได้เองอยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างก็เช่นพวก Spotify หรือว่า Joox เป็นต้นนะครับแล้วก็ตัว AirPods Max เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Adaptive EQ นะครับ หรือก็คือการที่ตัวหูฟังจะทำการปรับแต่ง EQ ให้เราโดยอัตโนมัติตามสื่อต่างๆที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถไปปิดมันได้นะครับ แล้วก็ตัวหูฟังจะมีโหมด Spatial Audio มา หรือในชื่อภาษาไทยก็คือเสียงตามตำแหน่งนะครับ มันก็คือการจำลองเสียงออกมาให้ออกมาจากตำแหน่ง device นั้นๆที่เราใช้เปิดเพลงอยู่ ยกตัวอย่างเช่น ผมเปิดหนังจาก iPhone เครื่องนี้ที่วางอยู่ในตำแหน่งด้านหน้าผมตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นหูฟังทั่วๆไปนะครับ เวลาที่เราหันหน้าไปทางทิศทางอื่น เสียงมันก็จะยังออกมาจากตำแหน่งของหูฟังที่ติดหูของเราอยู่ ซึ่งถ้าเป็น AirPods Max เนี่ยถ้าเราเปิดไอตัว Spatial Audio ไว้ เสียงมันจะเหมือนกับว่ามันออกมาจากตำแหน่งของตัวโทรศัพท์นั้นจริงๆนะครับ จะเหมือนกับการที่เราตั้งลำโพงไว้ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง แล้วเราได้ยินเสียงออกมาจากตำแหน่งนั้นๆจริงๆ ซึ่งระบบนี้เวลาเอามาใช้ดูหนังเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มอรรถรสได้เป็นอย่างดีเลยครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถแชร์เสียงให้กับคนอื่นๆได้ใช้ AirPods เหมือนกันได้ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถแชร์ได้กับ AirPods ทุกรุ่นเลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น AirPods Max เหมือนกัน สุดท้ายก็คือมันสามารถที่จะใช้ iPhone เนี่ยเพื่อเป็นไมค์แล้วก็ใช้ตัว AirPods ในการฟังเสียงได้ครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ข้อมูลจากทาง Apple เนี่ยเคลมไว้ว่าถ้าตั้งระดับเสียงที่ 50% เมื่อเปิดโหมด noise cancelling หรือว่า transparency เอาไว้ จะใช้งานได้ประมาณ 20 ชั่วโมงครับ การชาร์จจะชาร์จผ่านพอร์ต Lightning รองรับ Fast Charge แล้วโดยที่การชาร์จเพียง 5 นาทีเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ถึง 1 ชั่วโมงครึ่งเลยครับ ในขณะที่เราเปิดตัวหูฟังอยู่ ถ้าเราวางคว่ำลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีโดยที่ไม่ได้มีการใช้งานอะไรเนี่ย ตัวหูฟังมันก็จะตัดเข้าไปสู่ low power mode โดยอัตโนมัติเพื่อประหยัดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้นอกเคสเนี่ยเป็นเวลา 72 ชั่วโมงโดยไม่มีการใช้งานอะไรเลย ตัวหูฟังก็จะตัดเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานสูงสุด ซึ่งจะเป็นการปิดบลูทูธแล้วก็ฟังก์ชันการค้นหาตัวหูฟังนะครับเพื่อให้ประหยัดแบตเตอรี่ขั้นสูงสุด แต่ถ้าเราเก็บหูฟังเข้าไปใน smart case เนี่ยระบบจะตัดเป็น low power mode ทันทีนะครับ แล้วก็ถ้าปล่อยทิ้งไว้อีก 18 ชั่วโมง ตัวหูฟังก็จะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานสูงสุดโดยอัตโนมัติครับ สิ่งที่ผมชอบสำหรับหูฟังตัวนี้เลยก็คือเรื่องที่1นะครับ เรื่องดีไซน์และวัสดุทำออกมาได้ดูดีแล้วก็สวยงามมากๆเลย มันดูแตกต่างจากหูฟังแบรนด์อื่นๆในตลาดอยู่พอสมควรเลยครับ ข้อที่ 2 ก็คือโหมด transparency เนี่ยสามารถทำออกมาได้ดีมากๆ เสียงที่ได้ยินขณะที่เปิดโหมดนี้อยู่นะครับ มันรู้สึกเหมือนกับตอนเราถอดหูฟังออกจริงๆเลยนะครับ รวมไปถึงโหมด Active Noise Cancelling ด้วยเช่นเดียวกันครับ ที่สามารถตัดเสียงรบกวนเนี่ยได้ดีเยี่ยมเลยครับ ข้อที่ 3 นะครับ เรื่องของ delay ก็คือมันต่ำมากถึงมากที่สุดเลย คือเอาไปใช้งานแล้วไม่ได้รู้สึกรำคาญว่าแบบเอ้ยปากมันไม่ตรงกับเสียงอะไรอย่างนี้เลยนะครับ สามารถใช้เล่นเกมดูหนังได้อย่างสบายๆครับ ข้อที่ 4 ก็คือความสบายในการสวมใส่นะครับ คือมันใส่สบายมากๆ ถึงแม้ว่าตัวมันเองเนี่ยจะมีน้ำหนักเยอะก็ตาม แต่ว่าเวลาใส่ไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใดเลย ส่วนสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของเสียง คือเพลงบางเพลงนะครับ พอฟังแล้วมันรู้สึกเหมือนกับเสียงแหลมมันอาจจะพุ่งขึ้นมามากเกินไปนะครับ ต้องอาศัยการปรับแต่ง EQ เพิ่มเติมเข้าช่วยเอาครับ ข้อ 2 ก็คือเคสที่ให้มาเนี่ยมันดูเป็นแฟชั่นเกินไปหน่อย คือมันไม่สามารถป้องกันตัวหูฟังแบบจริงๆจังๆได้เลยนะครับ ข้อ 3 ก็คือเวลาจะพับเก็บหูฟังมันจะชอบชนกันเองบ่อยครั้งนะครับ ซึ่งก็ต้องระวังตรงนี้เป็นพิเศษ ไม่งั้นมันอาจจะเป็นรอยได้ และข้อสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของราคา คือราคามันไม่ค่อยจะน่ารักสักเท่าไหร่นะครับ สรุปนะครับ AirPods Max เนี่ยเป็นหูฟังที่ครบเครื่องตัวหนึ่งเลยทีเดียว ทั้งในเรื่องของดีไซน์ที่สวยงาม แล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยถือว่าดีในระดับที่ใช้ได้เลยครับ ถ้าวัดกันที่เรื่องคุณภาพโดยรวมนะครับ AirPods Max เนี่ยก็สามารถสู้กับแบรนด์เจ้าตลาดดังๆ เจ้าอื่นๆได้แน่นอนครับ แต่สิ่งที่อาจทำให้การตัดสินใจที่จะซื้อหูฟังตัวนี้ยากกว่าปกติ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของราคาครับ เพราะว่าถ้าไปเทียบกับหูฟัง Full Size ในระดับเดียวกันเนี่ยต้องบอกว่า AirPods Max เนี่ยมันมีราคาที่สูงกว่าชาวบ้านเขาพอสมควรนะครับ แล้วกลุ่มคนที่จะซื้อหูฟังในระดับนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องเสียงในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าถามผมแล้วเนี่ยมันก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆที่ราคาถูกกว่าให้เราได้ใช้งาน แต่ถ้างบประมาณของเราเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหา แล้วก็คุณเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple อยู่แล้ว รวมไปถึงชอบอะไรที่ดูแฟชั่นนิดๆ มีวัสดุที่ดี แล้วก็ยังได้เสียงที่ดีในระดับที่โอเคเลย AirPods Max จะตอบโจทย์คุณได้เป็นอย่างดีครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องเพลิงนินกันด้วย กดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวถัดไป สวัสดีครับ